อีกสองปีคนเข้ามาใหม่ จะเล่า NFT ให้เขาฟังเนี่ยตอนนั้นอะพี่จะเล่าเขายังไง
เออ Nike เข้าซื้อ Artifact แล้วทำเป็นทั้งเว็บ สาม ทั้งรองเท้าที่แบบเห็นไหม เสื้อ hoodie ตัวเนี้ย you เอามือถือมาแตะแล้วบอกว่าใครเป็นเจ้าของ สิ่งที่เราต้องตั้งใจเรียนอ่ะไม่ใช่แค่แข่งกับมหาลัยอื่นนะ แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว มันมีทั้ง Midjourney หรือ เอ ไอ ที่มาแข่งด้วย แล้วน้องน้องจะต้องทำงานหนักขึ้น
ในอดีตเราเคยเก็บหนังสือ เราเคยเก็บแผ่นเพลงเป็นรูปแบบ
อืม
physical
อืมอืมอืม
มาทุกวันนี้สิ่งที่เราเก็บเป็น physical เป็นหนังสือเป็นเพลงเนี่ย
ใช่
มันเหลือน้อยมากเลยนะ
อืมอืม
แล้วความผูกพันยึดติดกับ physical เรา มันก็น้อยลงเหมือนกัน
น้อยลง
แล้วยิ่งเป็นคนรุ่นใหม่ เขาก็จะยิ่งมีความรู้สึกว่า เอ้ยดิจิตอลมันก็เป็นเจ้าของได้เหมือนกัน
อืม
Enter to start. The wait is over. Press to start your journey.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Enter to Start ครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญกับท่านนี้ครับ ก็คือพี่นัทนั่นเองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับก็อยากให้พี่นัทแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ พี่นัทเป็นใครมาจากไหนเริ่มมาได้ยังไงอะไรเงี้ย
อ่าได้นัดมาจาก จี เอ็ม Club นะครับ ก็เพื่อนๆน่าจะรู้จักกันในนามเช้านี้เนาะเป็นเราเคยเป็นไทยคริปโตนิวรายงานข่าวมาก่อน แต่ว่าตอนนี้ก็เป็น จี เอ็ม Club ที่จะไปทางด้านอ่าทั้งที่ปรึกษาทั้ง Research NFT แล้วก็สร้าง Community ด้วยครับ
อืมแล้วก่อนที่พี่จะมาทำอ่า จี เอ็ม Club ก่อนที่จะมาทำเช้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้พี่พอจะเล่าย้อนประวัติตัวเองไปหน่อยได้ไหมว่า
ได้ได้ครับได้ครับ
เราเราแบบเราเรียนอะไรมาหรือเราทำไมเรามาทางนี้ได้
ได้ได้ก็เอาเอาย้อนสั้นๆละกันเนาะนะครับ
อืม
ก็คือจุดที่เริ่มเนี่ยจุดที่เริ่มจุดเริ่มคริปโตคือประมาณ สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนตอนโควิด แต่ก่อนหน้านั้นน่ะพี่เรียนเรียนบัญชีทางด้านบริหารธุรกิจครับ แล้วก็พอไปตตอนช่วงไปเรียนต่อที่อเมริกาไปเรียนถ่ายรูปอีกปริญญาหนึ่งก็เป็นช่างภาพแต่งงานกับอ่า commercial photographer ประมาณ สิบ ปี
ครับ
พอกลับเมืองไทยช่วงโควิด ก็เลยคนไม่จ้างอ่ะไม่ใช่คนไม่จ้างคนไม่ออกจากบ้าน
อืม
ช่างภาพก็เลยไปถ่ายไม่ได้เนาะก็เลยเริ่มศึกษาด้านคริปโตแล้วสุดท้ายก็ผันตัวมาคริปโต เต็มตัวตอนประมาณ
อืม
สองพันยี่สิบสอง ครับ
ตอนมา สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยเริ่มเข้ามาศึกษาแล้ว
สองพันยี่สิบเริ่มเข้ามาแต่ว่ายังถ่ายรูปอยู่ยังถ่ายอาหารยังถ่ายอะไรอยู่แล้วยังยังถ่ายการกุศลอยู่ช่วยป้าๆเขาอ่า
อ่า <laughs> แต่พอมา สองพันยี่สิบสอง เราก็เริ่มเห็น potential ของคริปโตแล้ว มาศึกษาเต็มตัว
ใช่ ใช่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 ก็ สองพันยี่สิบเอ็ด ต้นปีจะเป็นทางคริปโต แล้วก็พอปลายปีถึง ยี่สิบสอง ก็จะเป็นทางด้าน NFT ซะมากกว่า
อืม แล้วอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนให้พี่เปลี่ยนจากการศึกษาข่าวดูข่าวอ่านข่าวคริปโตมากลายเป็น NFT ได้ครับพี่
อ๋อ จริงๆจริงๆจะบอกว่าการที่ทำข่าวตอนแรกมันเปลี่ยนเป็นการทำสนอง need ตัวเองเนาะเราทำเพราะว่ามันไม่มีไม่มีข่าวเมืองไทยครับช่วง
อืมอืม
สองพันยี่สิบเอ็ด เราจะรู้ว่าข่าวเมืองไทยเราต้องรอจาก อ่าต่างประเทศมาแล้วคนไทยมาแปลอะไรเงี้ยจะน้อยมาก สมัยนั้นก็จะมี Bitcoin Addict เนาะใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่ามันเขาก็ไม่ใช่แบบข่าวที่จะมาแปลตลอดเวลาเนาะเราก็มาหาเองด้วยก็เลยมาทำเป็นข่าว แล้วที่คำถามว่าไงนะ แล้วทำไมเปลี่ยน
แล้วทำไมเปลี่ยนมาเป็น NFT ได้
อ๋อ จริงๆ เพราะว่าตัวเองเป็นช่างภาพเลยครับ
อืม
ช่างภาพก็เลยค่อนข้างอินกับทางศิลปะ กับการถ่ายรูปกับอ่ารูปภาพ ก็พอเข้ามาทางด้านเป็นแบบ NFT ตอนแรกเข้าของ Solana เพราะไม่มีตังค์จ่ายค่าแก๊ส
อืมครับ
Ethereum
<laughs>
เป็นหมื่นอ่ะบ้าไปแล้วอ่ะ
เออมันแพงมากสมัยนั้น
ทำรายการอ่ะ แล้วบอกว่าตอนนั้นก็แบบในใจแบบเอ้ยมันบอกว่าจะมาแทนระบบธนาคารโลกแล้วบอกว่า เชี่ยคุณต้องมาจ่ายแบบ ตอนนั้นแบบอีละแสนจ่ายทีแบบ
อิอ่า
หกร้อยถึงพันอ่ะ ตลอดอ่ะ
อ่าใช่ใช่
คือหลักห้าร้อยคือแก๊สถูกอ่ะแล้วก็แบบมันไม่ถูกเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าไป Solana แล้วก็เริ่มศึกษา แล้วก็รู้สึกว่าชุมชน NFT เป็นชุมชนที่ค่อนข้างน่ารัก
อืม
นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า เขาอาจจะไม่ได้เน้นทำกำไรสักอย่างเดียวแต่เขาอยากอยากอยากสร้าง awareness อยากให้ศิลปะ อยากผลักดันอะไรเงี้ยให้มันโตขึ้นก็เลยชอบ อืม
อืมแล้วอย่างนี้อ่าจากที่เราได้เคยรู้จักกันเนาะเราก็เห็นพี่นัทเนี่ยไปตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นมหาลัยหรือตามงานต่างๆเนี่ยอยากรู้ว่าเวลาพี่นัทไปเนี่ยพี่นัทปกติพูดอะไรบ้างพูดอะไรให้น้องๆฟังหรือคนรุ่นใหม่ที่เขากำลังสนใจกำลังมองหา
อืม ครับ อ่า ครับ มันจะมีอยู่หลาย ๆ แบบเนาะมันมีบางแบบที่ไปสำหรับอ่านักวางแผนการเงินก็จะเป็นสรุปคริปโตภาพรวมให้เขา แต่ถ้าบางที่เป็นมหาลัยอย่างน้องมช น้องขอนแก่น หรือว่าอ่าล่าสุดเดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปของราชภัฏเนี่ยครับ จะเป็นทางด้านโอกาสในโลก Blockchain และ NFT
อืม
แต่ที่พูดบ่อยๆ จะเป็นของทางอ่าอย่างวิจิตรศิลป์ของมช จะเป็นว่าโอกาสในโลก NFT เนี่ยมันมาช่วยโอกาสน้องๆได้ยังไง และจริงๆแล้วอ่ะอุปสรรคของน้องๆหลังจากจบไปอ่ะมันจะมีมากกว่าการแค่แข่งระหว่างมหาลัยเนาะแต่ว่าเพราะมันเป็นตลาดโลกแล้ว มันมีทั้งตัว Midjourney หรือ เอ ไอ ที่มาแข่งด้วยเดือนเท่าไหร่งานเดือนละสามร้อย
ใช่
สามร้อยห้าร้อยบาท
ก็คือเราสามารถจ่ายเงินเพื่อให้ เอ ไอ มันวาดรูปให้เราได้เลยอ่าไม่ไม่แพงมาก
ใช่ ใช่ครับ มันก็เลยเป็นคำถามในกลุ่มที่ด้วยแบบ เอ๊ะ แล้วทำไมเราถึงจะเลือกจ้างน้องคนหนึ่ง ซึ่งเงินเดือนอาจจะสองสามหมื่นอะไรก็ว่าไปกับหลักร้อยครับ มันก็เลยเป็นสิ่งที่ไปเล่าให้น้องๆฟังว่าเนี่ยสิ่งที่เราต้องตั้งใจเรียนอ่ะไม่ใช่แค่แข่งกับมหาลัยอื่นนะ แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว แล้วน้องน้องจะต้องทำงานหนักขึ้น อุปสรรคมาพร้อมโอกาสแน่นอน น้องก็ไปเจอคนต่างประเทศ ขายงานต่างชาติ น้องบางคนที่รู้จักคนไทยศิลปิน ขายงานชิ้นละห้าแสนสี่ห้าชิ้น ก็ออกมาทำ full time ศิลปินได้ก็มี
อืม
ฉะนั้นก็เลยอยากให้น้องเขาเขาเห็นภาพว่าภาพอัปเดตว่าตอนนี้มันเป็นยังไง แล้วน้องควรจะเตรียมตัวยังไงแล้วกันจบออกมาครับ
คือตอนนี้โลกของโลกเราเนี่ยมันมี เอ ไอ มันมีอินเทอร์เน็ตมีคริปโตมีอะไรพวกเนี้ยใหม่ๆมากมายที่
ใช่ใช่ ใช่ เออ
มันอาจจะสร้างโอกาสให้น้องเขาได้
ใช่
โดยที่ถ้าเราไม่เตรียมตัวเราไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้เราเรียนอยู่เนี่ยปีสามปีสี่เรายังไม่รู้สิ่งนี้
อืม อืม
แล้วเราออกมาเผชิญโลกมารู้ทีเดียวเราอาจจะ
อืม ใช่
เรียกว่าเห็นโอกาสช้ากว่าคนอื่น
ใช่
อืม
ใช่เห็นโอกาสช้ากว่า แล้วก็ เอ ไอ มันจะไม่โง่ลง
อืมอันนี้จริง
เอไอจะไม่ไม่โง่ลง เอ ไอ มันจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆ แล้วพี่จำได้เลยตอนแรกที่ เอ ไอ ออกมาแล้ววาดคนอะแล้วแบบตาหล่นแขนมีสามอันอะแล้วเราก็ว่าเฮ้ยมันไม่ได้หรอกหนึ่งเดือนต่อมามันเหมือนจริงมากเลยอะ
ใช่ครับตอนนี้คือรูปรูปที่เขาแชร์แชร์กันใน Twitter ที่เป็นรูป เอ ไอ วาดสวยมากสวยจน
ตอนนี้ดูกันไม่ออกแล้ว
จนดูไม่ออกว่าอันนี้คนจริงหรือภาพที่เอาไปแต่ง
แล้วจนกลายเป็นอาชีพใหม่สำหรับหาหาคำที่แบบว่าการจะตั้งคำถามให้ เอ ไอ สร้างภาพยังไงให้ดีเป็นอาชีพใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง
อืมเห็นอยู่ครับ
ใช่ไหมอืมอืมอืม
ก็เราก็ควรจะมองหาโอกาสเหล่านี้ไว้ว่า
ใช่ใช่คนเตรียมตัวไว้อืม
อนาคตอีกห้าปีมันเปลี่ยนแน่นอนแล้วพี่มองว่าอันเนี้ยคือโอกาสที่เราจะให้คนรุ่นใหม่ได้
แน่นอน ถูกต้องครับ
อืมแล้วในเชิงของ NFT นะครับถ้าพี่ไป พูดตรงนั้นนะปกติพี่พูดยังไงบ้างว่า NFT คืออะไรอันนี้สมมุติว่าเราเราผู้ฟังเราเนี่ยเป็นมือใหม่เลยอยากรู้ว่า
อ่า
เอ็น เอฟ ที คืออะไรอยากให้พี่นัทช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เวลาเราอธิบายตอนแรกว่าทำไมถึงต้องมี NFT เนอะว่าทำไม NFT ถึงมาแล้วทำไมคนถึงให้ความสนใจ อย่างมันจะมีรูปรูปหนึ่งของ Beeple ที่ขายประมาณ หกสิบเก้า ล้านเหรียญ
อืม
เนาะรูปนั้นเป็นรูปที่ทำให้คนเห็นว่างานดิจิทัลมีคุณค่า ถ้าเราย้อนกลับไป ห้า ปี สิบ ปีเนาะน้องๆบอกว่าแบบเราเรียนงานดิจิทัล ผู้ปกครองก็จะถามว่าเอ๊ะ ทำไมถึงมันมีคุณค่าในเมื่อเราก๊อปไปก็ได้ save ไปก็ได้อะไรเงี้ยครับ แต่พอมันมี Blockchain NFT มาทำให้ผูกความเป็นเจ้าของได้ อะไรที่แสดงความเป็นเจ้าของและซื้อซื้อขายได้ มันจะเกิดเป็นธุรกิจในนั้นเนาะเราก็จะว่าเออมันเป็นอย่างนี้
อืม
อีกมุมหนึ่งคือการพิสูจน์ความเป็นเจ้าของใช่ไหมฮะ Blockchain คือการว่าเรารู้ว่าใครเป็นเจ้าของชิ้นนี้และสามารถซื้อขายได้ ฉะนั้นเหมือนเราเอากระเป๋าหลุยส์วิตตองมาตั้งไว้สองใบแล้วพี่ก็บอกน็อตว่าอันไหนของจริง
อืม
ใช่ไหมน้องทำไงน้องก็อาจจะดมก็ได้อาจจะจับอาจจะลูบจะคำอะไรลองดู แต่สุดท้ายมันก็คือการที่เราอ่า เรียกไงอาจจะเดาส่วนหนึ่งหรือใช้ใบ certificate ว่าเฮ้ยอันนี้ของแท้ แต่ถ้าถามน็อตว่าแล้วถ้าไอ้คนรับประกันอ่ะบริษัทมันล้มละลายไปล่ะ
อืม
มันก็ไม่มีอะไรแน่นอน ฉะนั้นแต่ Blockchain เป็นอะไรที่แน่นอนแล้วก็ยืนยันความเจ้าของได้ ฉะนั้นมันเลยเป็นสิ่งที่ สามารถมาพัฒนาในวงการต่างๆได้ อืม
ก็คือในมุมมองพี่เนี่ย NFT มันคือการทำให้งานศิลปะเนี่ยที่มันเคยอยู่ในโลกความจริงเนาะมีสองชิ้นเราปริ้นมาห้าอันเนี่ยเราก็ไม่รู้แล้วว่า
ใช่ใช่ เออ อันไหนของจริงปลอมอืม
อันนี้ของใครของใครของใครเราก็อาจจะส่งไฟล์แบบ Copy ไฟล์ JPEG ส่งให้กันได้มันก็ดู
เออใช่ใช่
ดูดูว่าคุณค่าของความเป็นเจ้าของเนี่ยมันไม่ค่อยมีแต่พอ เอ็น เอฟที
ใช่
มันมาปุ๊บ
อืม
มันก็ทำให้คุณค่าความเป็นเจ้าของที่มันเคยหาไม่ได้ในอดีตเนี่ย
อืม
ตอนนี้มันยืนยันได้แล้วใครคือเจ้าของ
แล้วมันซื้อขายได้
และมันซื้อขายได้โดยเจ้าของเปลี่ยนมือกันไปได้
ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่
สิ่งนี้ คือหนึ่งในมูลค่าที่มันทำให้ งานศิลป์ศิลปะในสมัยใหม่จะต้องมาอยู่ใน NFT และมีมูลค่าขึ้นมา
ใช่มันทำให้ศิลปะยุคดิจิตอลมีความหมายและมีคุณค่าขึ้นมา
อ่า แล้วส่วนตัวปกติพี่เวลาดู NFT หรือ ซื้อ NFT นะครับพี่ดูยังไงบ้างหรือว่าศึกษาอะไรบ้าง
การการเลือกซื้อ NFT มันจะมีหลายหลายอย่างเนาะมันมีเราแบ่งเป็นสามแบบง่ายๆละกันหนึ่งคือลงทุนระยะยาวเราชอบโปรเจกต์คิดว่าอนาคตน่าจะมีมูลค่าสูงขึ้นที่สองคือระยะสั้นซื้อขายตามเทรนด์เนาะแบบเอ๊ะอ่า
ครับ
Bored Ape สมมุติว่าเดือนหน้าจะครบปี น่าจะมีอีเวนต์พิเศษเก็งกำไรหน่อยไหมอะไรเงี้ยครับอันที่สามคือซื้อเพราะความชอบ
อืม
เราชอบศิลปินคนนี้เราอยากสนับสนุนศิลปินคนนี้ชอบโปรเจกต์นี้ก็ซื้ออาจจะไม่ได้หวังกำไรแต่ว่าหวังความชอบ ก็แล้วแต่แต่ว่าของของพี่จะเป็นส่วนหนึ่งกับสามมากกว่า เพราะว่าเราไม่ได้มีเวลามาตามข่าวมาเก็งกำไรตลอด
อืม
ล่าสุดไปสัมภาษณ์นะน้องคนหนึ่งจากออสเตรียมา เขาอายุ ยี่สิบสาม นะสองปีเขาเริ่มจากหนึ่ง อีทเป็นร้อย อีทอะแต่เขาติดตามตลอดเวลานะครับว่าแบบอ่ะเดี๋ยวเดือนนี้อันนี้ครบรอบหนึ่งปี เดี๋ยวเดือนนี้นี่ครบรอบหนึ่งปี เดี๋ยวอันนี้จะมีอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นงานที่ active ระดับหนึ่ง
อืม
ฉะนั้นก็สามอย่างครับ ระยะยาวระยะสั้นกับความชอบ
อืม ซึ่งในมุมมองของพี่เนี่ยพี่ให้คุณค่าความชอบงานศิลปะมากที่สุดไหม
พี่ให้หนึ่งกับสามเนาะหนึ่งกับสามเพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือศิลปะมีอย่างหนึ่งคือเหรียญอะเวลาเราซื้อแล้วมันมันดอยอะมัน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 ไม่มีอะไรให้ดูเนาะเออเออมันมันเหลือแต่แต่ความความความอาจจะว่าแบบน่าเสียดายอะไรเงี้ยแต่ศิลปะมันจะมีคนที่ทำอยู่ที่ยังทำหรือเอาไม่ทำแล้ว
อืม มัน อ่าอ่า
แต่ว่ามีภาพที่เราสามารถดูได้ถ้าเราชอบมันก็โอเค
อืม
แต่อย่างหนึ่งเลยคืออันอันแรกเนี่ยลงทุนระยะยาวนะครับ เพราะว่าเราจะรู้ว่าตอนนี้จริงๆมันมันเริ่มต้นมากๆเนาะ ไนกี้ก็เข้ามา Adidas เข้ามาหลาย ๆ แบรนด์เข้ามา Louis Vuitton Prada เข้ามา ทุกคนยังเข้ามาแค่แตะๆลายเข้ามาอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาน่าจะเห็นอะไรบางอย่าง แล้วก็มันเพิ่งจะบอกว่า NFT อาจจะมาแบบ สามสี่ ปีเอง
อืม
แล้วถ้า NFT ถ้ามาจริงจังแค่ สอง ปีเอง
อืม
พี่จะนับแต่ Bored Ape ที่แบบคนเริ่มจริงจังแหละ เริ่มแบบลุย
มองว่า NFT มันเป็นกระแสหลักเนี่ย
เออกระแสหลักตอนที่ Bored Ape ราคาขึ้นเนี่ยเริ่มเป็นกระแสหลักทำให้อ่า up upper side ยังเยอะอยู่
อืม
ในมุมมองพี่นะ
อ่ามองมองว่าในอนาคตเนี่ยสมมุติว่าเราซื้องานศิลปะมาแล้วราคามันลด
ครับครับ อืม
เราก็ยังมีงานศิลปะไว้ได้ดู
ใช่ แล้วมันเติบโตกับบริษัทได้ด้วย
อ่า แล้ว
อืม
แล้ว potential ของอนาคตอีกห้าปีสิบปีที่ไกลกว่าเนี้ยไกลมากกว่าสองปีเนี้ย
ใช่ ใช่ อืม
พี่มองว่ามันยังไปได้อีก
ยังไปได้อีก
ไกลเลย
ครับ
อืม
ครับ
แล้วมุมมองของเหล่าบริษัทที่พี่บอกมาเนี่ยครับพี่มีมีมุมมองในอนาคตไหมว่าสุดท้ายเขาจะเข้ามาเต็มตัวไหมหรือยังไงบ้างอย่างเช่น Nike Adidas อะไรพวกนี้
พี่พี่ว่าเข้ามาเต็มตัวน่าจะยากนะครับ แต่ว่าสุดท้ายพี่ยังมองว่าคำว่าเต็มตัวคือ NFT เต็มตัวเนาะมันมันไม่สมบูรณ์ในมุมมองตัวเองอะ
อืม
อย่าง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  Nike เองมันก็ต้องมี store ที่เป็นของคนเว็บสองที่ขายของจริง แล้วก็มีเว็บสามเนาะสุดท้ายมันต้องมันเป็นส่วนเดียวกันอะ product ใหญ่เดียวกัน มันจะพี่มองว่าอนาคตมันจะไม่มีละที่ไป cross เว็บสองเว็บสาม
อืม
มันคือว่าอะคุณซื้อ สินค้าอันนี้
อ่า
แล้วคุณขายได้เขาอาจจะมี Blockchain เลยด้วยซ้ำไปยังครับ
ครับ
ฉะนั้นฉันมองว่าคำว่าเต็มตัวนะ อาจจะ มองว่า NFT จะเป็นส่วนเสริมของบริษัทให้เต็มขึ้นมากกว่า
อืมเหมือนอย่างเช่นถ้าหากว่า ยกตัวอย่าง Adidas ที่เขาขายเสื้อเนาะ
อืม ใช่ใช่
ใช่ไหมขายเสื้อใน เอ็นเอฟ
แถม
ที
ใช่เขาเขาแจกเสื้อเขาแจกกางเกง เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีขายรองเท้าละ
อ่า
จะมีขายรองเท้า
ซึ่งพวกนี้ก็เริ่มจาก NFT ถ้าคนที่ไม่ได้เข้ามาในวงการ
ใช่
NFT ก็จะไม่สามารถซื้อสิ่งเหล่านี้ได้
อืม ใช่ใช่ใช่
อ่า ซึ่งจริงๆของเราเนี่ยมันก็มีแบบระยะเวลาเนาะช่วงเวลาก่อนที่มันจะออกมาเป็นชิ้นเนี่ย
อืม ใช่ใช่ ใช่ครับ
ราคาเนี่ยขึ้นลงขึ้นลง
ใช่ มันก็เทรดขายกันได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ แต่บางคนก็เก็บสะสมอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าของสะสมก็มีมูลค่าอย่างเหมือนของของคนเล่นของเล่นหรือตุ๊กตุ่นเนาะระยะยาวไปเขาก็สามารถอ่ะราคาสูงขึ้นได้เหมือนกัน
อืม อืมโอเคก็วันนี้เรื่อง
อืม
NFT นี่ก็ พอสมควรแล้วอย่างนี้อยากจะให้พี่เล่าเรื่อง จี เอ็ม Club ให้หน่อยว่า จี เอ็ม Club เนี่ย
อืม
คือคืออะไรครับและคือใคร
จี เอ็ม Club เนี่ยครับเราเริ่มมาเป็น media เนาะเป็นข่าวนะครับ แต่พอมาช่วงหลังเนี่ยมันจะเป็นจุดที่เราสามารถ อ่า คือเราเราเริ่มเอาหนีออกจากข่าวไปมาเป็นเรื่องการวิเคราะห์ การทำ research แล้วก็การที่เราพา supply กับ demand มาเจอกัน
อืม
นะฮะอันนี้ก็คือว่าเรามีหลายโปรเจกต์ในไทยมากเลยที่อยากทำโปรเจกต์ NFT อยากขายของ แต่ว่าเขาจะขายได้เมื่อเขามีลูกค้าใช่ไหมครับ แต่ในวงการเนี่ยลูกค้าคนที่เข้าใจ NFT มันยังยังไม่เยอะมาก ซึ่งเช้านี้เรามีเรามีกลุ่มไลน์ที่ พันหกร้อย กว่าคนนะครับ active ประมาณ สองถึงสามร้อย คนแล้วกัน แต่ว่าเป็นคนที่จริงจังกับ NFT แล้วก็พร้อมสนับสนุน ฉะนั้นเราสามารถจับ สอง กลุ่มนี้มาเจอกัน แล้วคนที่สร้างก็สามารถโตได้ แล้วคนที่เป็นนักลงทุนเขาสามารถลงทุนในบริษัทในระดับเริ่มต้นได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือว่าหลายๆการขายโปรเจกต์ NFT อ่ะมันมีคำว่า เอ เอ็ม เอ เนาะคือการสัมภาษณ์ใช่ไหมครับ เหมือนเราคุยกันวันนี้ คนซื้อ NFT เขาจะไม่ซื้อจากโฆษณา
อืม
จริงๆก็เหมือนตลาดทั่วไปเนาะคนจะไม่ค่อยซื้อแล้วว่าแบบซื้อเห็นบิลบอร์ดแล้วซื้อ แต่เขาจะบอกว่าอ้าว น็อตบอกพี่ว่าอันนี้ดีเฮ้ยพี่ไว้ใจน็อตว่ะ
อืมครับ
พี่น่าจะซื้อ นะครับ
อืม
ฉะนั้นมันเลยกลายเป็นการทำ เอ เอ็ม เอ การสัมภาษณ์ที่ deep หน่อย แต่ว่าทำให้คนมั่นใจว่าโปรเจกต์เนี้ยดี
อืม
เพราะโปรเจกต์นี้หนึ่งเช้านี้เราเห็นมาแล้วเราคิดมาแล้วเรารับมาแล้ว แล้วเราก็อยากสนับสนุน ฉะนั้นคนก็จะมาตัดสินใจในการเลือกลงทุนหรือขยายแพลตฟอร์มได้ง่ายขึ้นกับเช้านี้เหมือนกัน
ก็คือถ้าหากว่าโปรเจกต์ใหม่ๆเขา
อืม
กำลังหาคนที่จะมาสนับสนุนและมีนักลงทุนที่อยากจะสนับสนุนโปรเจกต์ใหม่ๆ
ใช่ ครับ
สองคนนี้มาเจอกันได้ที่เช้านี้
ใช่ครับ เช้านี้ อันสุดท้ายอันสุดท้าย จะเกิดสิ่งที่พูดมาสอนนี้ได้เพราะว่าหนึ่งเรามีชุมชน NFT ที่เราเราค่อนข้างมั่นใจว่าใหญ่สุดในประเทศไทย
อืม
พอถึงแม้ NFT มันจะเล็กมากก็ตามตอนนี้นะครับ มันจะเล็กมากก็ตามแต่ว่าเราเรารวมคนเก่งๆ
<laughs>
คนจริงจัง อ่าหลายๆคนอาจจะรู้จักพี่หนุ่มพรชัยนะครับอย่างพี่ต้น ที ทู แอล เอ อย่างเงี้ยอย่างพี่เทอรี่อย่างเงี้ยแล้วก็เจอพี่ก็ตามงานอย่างล่าสุดมีงาน เซียง NFT Day คนร่วมงานกว่า
อืม
สองร้อยห้าสิบ คน แล้วก็พอรู้ว่าจริงๆ คนจริงจังมีคนพร้อมสนับสนุนมี เราก็มารวมกันไว้ให้ ฉะนั้นทุกอย่างมันก็จะ demand supply มาเจอกัน ฉะนั้นใครที่มาร่วมเขาก็จะไปต่อของเขาได้
อืม
นะครับ ก็คือจี
ครับ
เอ็ม Club นั่นเอง
เพราะว่าได้ได้เคยดูตัว Gem Club เนี่ยที่เป็น
อืม
YouTube ก็จะเห็นได้ว่ามี
อืม
Space มี Live ที่ลึกมากเลยของแต่ละโปรเจกต์
ใช่ใช่ใช่ค่อนข้างลึก
ก็คือฟังเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยแต่ละครั้งหนึ่ง
ได้ได้น้องน็อตมาออกรายการนี้จะได้ให้คนใหม่ๆเข้าใจมากขึ้น
<laughs> เพราะว่าคนใหม่ๆผมมองว่าถ้าเข้าไปดูครั้งแรกก็อาจจะยังเข้าไม่ถึงว่าเอ็น
<laughs> เข้าไม่ถึง
เอฟ ทีคืออะไร
ใช่ใช่เขาคุยลึก
เนาะ อืมเพราะว่าการที่การที่โปรเจกต์จะคุยกันได้เนี่ยว่า
ใช่ อืม
ว่าเขาคือใครเนี่ยมันใช้เวลา
ใช่ ใช่ อย่างเขามีคนถามมากเลย เฮ้ย เรามีโปรเจกต์ชื่อ เอ็น เค เอ่อ เท็น เค ที เอฟ อะไรอย่างเงี้ยครับ อยากเข้าทำยังไง เราก็ต้องย้อนกลับไปแยแบบ เฮ้ย คุณควรจะซื้อตัวไหนตัวไหน แต่น็อตคิดดิ เนี่ยแค่สองปีเองอะ
อืม
แต่ถ้าวันหนึ่งคุณเข้ามาปีที่ห้า บางทีอธิบายแบบมันยาวมากเลยนะ เพราะมันเป็นเนื้อเรื่องเนาะแต่ละทีอะ
อืม
ก็ เราเราว่า NFT เป็นสิ่งที่จะเข้าใจยากก็เข้าใจยาก จะเข้าใจง่าย มันก็มีตัวง่ายๆให้เข้าเหมือนกันอะไรเงี้ยครับอืม
อืม ถ้าแบบนี้ก็คือเวลาเรามอง NFT ถ้าเป็นอีกสองปีคนเข้ามาใหม่จะเล่า NFT ให้เขาฟังเนี่ยตอนนั้นอ่ะพี่จะเล่าเขายังไง
เออ พี่คงยกตัวอย่างว่ะ อย่างอ่ะ Nike ที่เขาซื้อ Artifact แล้วทำเป็นอ่าทั้งเว็บสามทั้งรองเท้าที่แบบเห็นไหม เสื้อ hoodie ตัวเนี้ย you เอามือถือมาแตะแล้วบอกว่ามันเป็นใครเป็นเจ้าของ หรือว่าของ Line ก็ตาม Line ก็จะมีโดซี่เนาะที่เขาทำการเริ่มมีเทรดเริ่มมีแลก point เรื่องต่างๆนานา เราก็เห็นการ การประยุกต์ใช้ NFT ในกับ corporate หรือล่าสุดอย่างของ Six Network ก็เหมือนกัน เขาก็เอาบัตรคอนเสิร์ต NFT ให้กับอ่า Ultra Music
อืม
ซึ่งถามว่าทำไมถึงถึงดี เพราะว่า อนาคตคนจะสะสมของของ physical อาจจะน้อยลงแล้วครับ ไม่มีที่เก็บกันขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัว
อืม
NFT เนี่ยมันจบงานเนี้ยมันไปใช้ต่องานหน้าได้นะ
อืม
มันสามารถบอกได้ใครเป็นเจ้าของนะอะไรเงี้ยหรือว่าการซื้อขายระหว่าง อันนี้ก็ทำได้ใน Blockchain เหมือนกันก็เลยการต่อยอดสูงขึ้นในมุมมองพี่ก็เลยให้เขาเห็นเห็น
อืม
use case แหละ
ถ้าถ้าถ้าจากที่ฟังนี้ผมเห็นด้วยมากเลยเพราะว่าในอดีตเราเคยเก็บหนังสือเราเคยเก็บแผ่นเพลง
อืมอืม
เราเคยเก็บอย่างนู้นอย่างนี้เนาะเป็นรูปแบบ physical
อืมอืมอืม
มาทุกวันเนี้ยเราลองย้อนมองดูตัวเองอะ
อืม
สิ่งที่เราเก็บเป็น physical เป็นหนังสือเป็นเพลงเนี่ย
ใช่
มันเหลือน้อยมากเลยนะ
อืมอืม
แล้ว ความผูกพันยึดติดกับ physical เรามันก็น้อยลงเหมือนกัน
น้อยลง
แล้วยิ่งเป็นคนรุ่นใหม่ที่เป็น ยุคใหม่ๆ เขาก็จะยิ่งมีความรู้สึกว่า เอ้ย ดิจิตอลมันก็เป็นเจ้าของได้เหมือนกัน
อืม ใช่
ถ้าหากผ่านเวลาไปอีกสักพักหนึ่ง เขาก็จะมองเรื่องศิลปะที่เป็น NFT มามาเป็นหนึ่งในของสะสมโดยที่ไม่รู้สึกเหมือนคนยุคเก่าๆได้
อืม ใช่ครับ
มากกว่า
พี่เสริมนิดนึง สิ่งหนึ่งที่ไม่ลดลงคือความเป็นเจ้าของคำนี้สำคัญมาก เราอยู่เมืองไทยอ่ะ เราซื้อรถได้ เรายังพอซื้อบ้าน ซื้อคอนโดอ่ะกรุงเทพแพงมาก เราไปต่างจังหวัดยังพอซื้อได้ พี่ไปเที่ยวฮ่องกงมา ไม่มีสิทธิ์ซื้อ
อืม
ไม่ไม่ไม่มีแล้วครับ ฉะนั้นพี่ถามกับคนกลุ่มหนึ่งที่เขาทำอ่าเรื่อง Blockchain จ๋านะครับว่า อย่าง sandbox อย่างที่ดินอ่ะทำไมคนถึงต้องมาซื้อ เพราะว่าเรามองว่าวันนี้ไม่รู้ซื้อทำไม แต่เขาบอกว่ามองวันนี้อาจจะไม่เห็น และอยู่ประเทศไทยยิ่งจะไม่เห็น แต่ถ้าคุณไปประเทศที่แทบจะเป็นเจ้าของสินทรัพย์อะไรไม่ได้เลยรถเด็กจบใหม่รถก็ซื้อไม่ไหว ที่ดินก็ไม่ได้ บ้านก็ต้องเช่า ฉะนั้นการเป็นเจ้าของที่ดินใน sandbox อาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มีมูลค่าสำหรับคนคนนั้นในโลกอนาคต
อืม
ใช่ไหมครับเขาอาจจะอยากมีอะไรสะสมสักอย่าง
เห็นด้วย
อันนี้ก็เป็นอะไรที่ที่พี่บอกว่าน่าสนใจแล้วกัน มันไม่รู้อนาคตจะเป็นยังไง
อืม อื
อืม
ม โอเค ถ้างั้นก็โหวันนี้ผมว่ากำลังดีเนาะ
ครับผม
อืม หรือมีเรื่องอะไรอยากเสริมอีกไหมพี่
จริงๆ พี่ว่าอนาคตของ NFT เนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจเยอะมาก เห็นบริษัทใหม่ๆ
อืม
เข้ามาเยอะเนาะ เป็นอะไรที่คิดว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่สามารถเติบโตได้อย่างน่าสนใจอ่ะอย่าง user journey อะไรก็ตามเนี่ยครับ ก็อยากให้ทุกคนลองศึกษาไว้ละกัน ลองลองแค่เข้าใจว่า NFT มันมันคืออะไร แล้วลองดูว่าแต่ละบริษัทเขาใช้อะไรกัน แล้วจริงๆ เราจะมาประยุกต์ใช้ในตัวเองอ่ะมันมันมันง่ายขึ้นทุกวันทุกวัน
อืม วันนี้เราคงพูดลึกมากไม่ได้
ลองดู
เพราะเดี๋ยวมันจะเป็นการ
ใช่ใช่ ใช
แนะนำเกิ่นไป
ใช่ใช่
แต่ผมเห็นด้วยว่าอนาคตใครก็ตามที่เริ่มมาศึกษาตอนนี้ ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นตลาดขาลง ตอนนี้จะเป็นตลาดที่ดูไม่ดี
อืม
ไม่ว่าจะเป็น recession หรือเปล่าถดถอยหรือเปล่า
ใช่ครับ อืม
ถ้าเราศึกษาเวลานี้ไว้
เน้นเลยนะศึกษานะครับ ไม่ไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรเลยก็ได้อยากให้ศึกษาไว้ก่อนอืม
ศึกษา อ่า ศึกษาไว้เมื่อเวลามาถึง
อืม ใช่
แล้วตัวที่เราศึกษามันได้เกิดผุดขึ้นมาจริงๆอ่าในโลกคริปโตเนี่ย
ใช่ใช่
เวลามันขึ้น มันไม่ได้ขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
มันขึ้นเป็นเท่าเนาะ
ขึ้นเป็นเท่าใช่ครับ
ครับ ก็ผมว่าอันนี้เป็นข้อคิดที่ฝากไว้ได้ดีว่าเราควรจะเตรียมศึกษาช่วงนี้แหละ
ใช่ ช่วงตลาดแย่ๆนี่แหละครับ ศึกษาไว้
เยอะๆ
เออเยอะๆแย่ๆเลย
อ่า โอเค ก็ยังไงเดี๋ยว อ่ะ ฝากช่องทางนิดนึงพี่ ติดตาม Good Morning Club ได้ทางไหนบ้าง
ก็ จี เอ็ม Club ติดตามได้ทางทั้ง Twitter Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ แล้วก็มีไลน์กลุ่มด้วยเนาะที่มีเพื่อนๆมาอัปเดตกัน อันนี้ก็แนะนำให้เข้าไลน์ไลน์กลุ่มคนไทยนะครับ ส่วน Discord ของ จี เอ็ม Club จะอยู่ในของ Trip Tripster เพราะว่าหนึ่งใน founder ที่มาร่วมทำฝั่ง Business ก็คือพี่พี่เนย Tripster นั่นเองนะครับ
อืม
แต่แนะนำอย่างคนไทยเข้ามาในไลน์ก็ได้ครับ ลองมาคุยมาฟังมาอ่านดูอัปเดตค่อนข้างเยอะ มีพี่หลายๆคนอย่างพี่หมีบอเอฟก็อยู่พี่เทอรี่พี่หนุ่มพี่ต้น โอ้พี่กังอ่าของ Fluff World ทุกอย่างข้อมูลเยอะมากเพราะว่าแน่นอนนะหาพี่หาคนเดียวไม่ได้ ทุกคนมาช่วยกัน
อืม
ก็เลยเป็นชุมชนที่ค่อนข้างแน่น
อืมแล้วทุกคนก็ทำด้วยความแบบความชอบจริงๆอืม
ครับผม ใช่เขาชอบของเขาด้วยใช่ครับใช่ครับ ทาง Enter to Start มีมีโครงการอะไรที่สนับสนุนศิลปินไหมฮะ
อ๋อตอนนี้ก็จริงๆ Enter to Start เรากำลังจัดเวิร์กช็อปครั้งแรกครับพี่ อ่าโดยโดยเรามองว่าการจะจัดเวิร์กช็อปเนี่ยเราจะเป็นเหมือนการทำให้คนที่สนใจคนที่อยากเริ่มต้นแต่ว่าไม่มีความรู้เลยเนี่ย
อืม
เรามาสอนจับมือทำตั้งแต่step แรก
อ่า
การเอาโปรเจกต์เข้ามาการเปิดกระเป๋าในในโลก Blockchain การสร้างโปรเจกต์ขึ้นไปอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆเพื่อขายเป็น NFT เนี่ย
เรียกว่าแต่ต้นจนจบเลย
แต่ต้นจนจบเลย
นะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานไม่รู้แต่อยากรู้มาที่นี่จบในที่เดียว
ใช่ครับ
นะครับ แล้วมีค่าใช้จ่ายไหมเอ่ย
ก็ค่าใช้จ่ายตอนนี้ไม่มีไม่มีเลย
อ่าไม่มีดีมากนะครับ
เราตั้งใจว่าเราจะทำเพื่อเป็น เปิดทางให้โอกาสคนใหม่ๆเข้ามามากกว่า
ก็ก็ลองดูนี่จะเป็นครั้งแรกเลยเนาะใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าเกิด
จะเป็นครั้งแรกครับพี่
พี่แบบว่าถ้า feedback ดีเดี๋ยวก็คงจะมีไปเรื่อยๆ ถูกไหมฮะ
ใช่ก็ยังไงก็ถ้าทางเช้านี้สนใจหรืออะไรยังไง
ได้ครับ เดี๋ยวเราเราช่วยช่วยช่วยโปรโมทให้ต้องสนับสนุนนะฮะ
อ่า
อันนี้สมัครที่ไหนยังไงเอ่ย
ได้ครับ ก็เดี๋ยวตัวทางลิงก์หรือว่าอ่า คิว อาร์ Code ก็เดี๋ยวขึ้นให้ในจอแล้วก็ลิงก์อยู่ข้างล่างในคอมเมนต์นะครับ
ดีงามฝากเพื่อนๆด้วยนะฮะ
ได้ครับก็ยังไงก็วันนี้เราคุยกันเยอะมากเลยเรื่อง NFT หวังว่าวงการเรา
โอ้ จะเติบโตขึ้นแล้วเดี๋ยวว่างๆ พี่มาเยี่ยมสตูดิโอนี่อีกเดี๋ยวมาคุยกันอีก
อืม ได้ครับหวังว่าอนาคตเราจะงดงามกันทุกคน
ได้ครับนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับน็อตครับสวัสดีทุกคนนะครับ
ครับสวัสดีครับ
Enter to Start. The wait is over. Press to start your journey.